สวัสดีครับทุกคนผมน็อตนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพาทุกคนไปหาเครื่องราง Legendary ทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ เพื่อ Achievement ของเรานั่นเอง ถ้าเก็บครบ 8 ชิ้นปุ๊บ เราก็จะได้ Achievement นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ คลิปนี้มีเนื้อหาการสปอยนะครับ ถ้าใครยังเล่นไม่จบ ปิดคลิปไปก่อนได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะพลาดอะไรไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันสามารถไปเก็บตอนไหนก็ได้ไม่เหมือนอาวุธนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่สนใจแล้วก็และพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยครับ ในอันที่ 1 อันที่ 1 นะครับ ให้มาที่ป้อมฟาลอตนะ มันจะอยู่ตรงมังกรที่มันนอนอยู่นะครับ เนี่ย ตรงนี้เลย ให้ขึ้นมาที่ป้อมนะครับ ตามผมมาได้เลย เดี๋ยวผมจะจุดไฟให้นะ ทุกคนจะได้เห็นกัน แล้วก็เดินตามทางผมมาได้เลยครับ พอออกมาปุ๊บ ตรงนี้ผมแนะนำให้วิ่งอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะซัมมอนออกมาเรื่อยๆเลย แล้วก็โหดด้วย เพราะฉะนั้นวิ่งคือทางออกที่ดีที่สุดครับ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ มาตรงนี้ครับ ให้กลับหลังหันมา จะเจอทางไปต่อ ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน แล้วก็กระโดดไป มาตรงนี้จะเจอหนูใหญ่ เอ๊บ กระโดดลงมาครับ ไอเทมจะอยู่ตรงนี้เรียบร้อย อุ๊ย อันที่ 2 นะครับ มันจะอยู่ในวิทยาลัยนะ ให้เริ่มต้นจากบอนไฟห้องประชุมนะครับ จะเป็นบอนไฟที่หลังจากที่เราฆ่าบอสมาได้นะครับ พอวาร์ปมาปุ๊บ แล้วก็เดินออกไปเลย แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ขวาอีก ตรงนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นไป <laughs> กระโดดลงไปสิ ขึ้นไปอะไร แล้วก็ขึ้นบันไดไปเลยครับพอขึ้นมาถึงแล้วให้หันขวานะครับ มันจะมีกระจกแตกอยู่ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง เลี้ยวซ้ายก็ได้นะครับ ทางซ้ายมันจะมีไอเทมอยู่ตรงศพ แต่ถ้าเลี้ยวขวาเราจะเจอเครื่องรางอันนี้ เก็บไป ภาพเหมือนลาดากร อันที่ 3 นะครับ มันจะอยู่ตรงบอนไฟน็อกสเตลล่านะครับ วิธีมาตรงนี้เนี่ย ให้เราทำ quest เรนนี่นะครับ แล้วก็พอเรนนี่หายไปปุ๊บให้เรามาที่หอคอยจอมเวทเรนน่านะครับ พอมาถึงปุ๊บเนี่ย มันจะมีวาร์ปอยู่บนยอดหอคอยนะครับ แล้วมันจะมาโผล่อยู่ตรงนี้ แม่น้ำเอลซิลสายหลักนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลย จะมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินตามผมมาเลยครับ ระวังมอนพวกนี้ด้วยนะ ถ้ามาตอนเวลน้อยๆนี่โหดเอาเรื่องนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ออกหน่อย ขอทางหน่อยครับ วิ่งขึ้นบันไดไปครับ แล้วก็มาพอมาถึงตรงนี้นะครับ ฉีกขวาเลยครับ ฉีกขวาเลย ฉีกขวาเสร็จปุ๊บจะเห็นลูกกิ้ง ถ้าเห็นลูกกิ้งนี้แสดงว่ามาถูกทางแล้วครับ เตรียม stamina ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเราจะสับตีนแตกกัน ล่อมันออกมาครับ เฮ้ย ไอ้ซาด <laughs> กิ้งติดหิน ติดหินโครงกระดูก อ๋อเดี๋ยวผมทำอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวผมขอฮิวก่อนนะ เข้ามาในห้องนี้ต่อเลยครับ ในห้องนี้มันจะมีสลามตกลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ทุกคนจะเห็นทางเดินยาวๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่ามีบอสหรือเปล่า ไม่มีบอสนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยครับ นี่พอมาถึงแล้วมันจะมี อีพวก กระเลวกระลาด เตรียมตัวให้พร้อมครับ ที่จริงไม่ต้องฆ่ามันก็ได้นะ ไปเก็บของที่อยู่ข้างหลังก็ได้นะครับ แล้วก็เดินตรงเข้าไป มันจะอยู่ตรงนี้ เปิดกล่องมาครับ แล้วก็จะได้เครื่องรางมา เครื่องรางที่ได้คืออันนี้ครับ กดผิดกดผิด นี่ครับ จันทาน็อกซ์เดลล่าครับ อันที่ 4 นะครับ มันจะอยู่ตรงคุกปิดผนึกตระกูลสีทองนะครับ อันดับแรกวิธีมาก็คือให้เราเริ่มจากบอนไฟนี่ครับ เนินติดพฤกษาทองแล้วก็ไหลตาม ซอกหลืบมาเรื่อยๆ มันก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือ ให้วาร์ปมาตรงนี้ แล้วมันวิธีลงมันจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าอันนี้มันจะอันตรายหน่อย แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก พอเดินทางมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้ใช้กุญแจหินเวทครับ เอ้ยกุญแจดาบหิน ใช้เสร็จปุ๊บ มาฆ่ามอนตรงนี้ ไม่ใช่มอนหรอก บอส พอฆ่าเสร็จปุ๊บ เราจะได้สิ่งนี้ครับ นี่ครับ ภาพเสมือนก็อดฟรี อันที่ 5 นะครับ มันจะอยู่ในเมืองเอลฟาเอล แล้วก็ผมขอเริ่มต้นจากพรห้องมนตรานะครับ แล้วก็เดินตามทางผมมาเลย มัน ต้องเดินไกลหน่อยนะครับ อ๋อติด พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เดินไหลตรง มาตรงนี้มา แล้วก็โดดลงมาครับ ตรงนี้ที่จริงแล้วถ้าใครไม่เคยมาเนี่ยมันจะมีต้นไม้ตัวหนึ่งนะครับ ลาดตระเวนอยู่ พอเดินมาตรงนี้ปุ๊บ ให้ชิดฝั่งนี้ครับ แล้วก็โดดลงมาจากแล้วก็โดดตรงนี้ มันจะมีไอ้ศพนี้มั้งครับมันจะมี หินตีบวกด้วยนะหินตีบวกขั้นสุดนะ ลงไปข้างล่างก็ ระวังนะครับ มันจะมีมอนตัวนี้ออกมา ผมแนะนำให้ใช้เวทฮิว รอมันหันมาครับ มาดิ มาไหมเนี่ย ยังไงเนี่ย อ๋อใช้ไกลๆอย่างนี้ก็ได้เว้ย นี่แหละครับจากตัวง่ายกลายเป็นตัวยากจากตัวยากกลายเป็นตัวง่ายไปเลย แล้วก็ใช้กุญแจดาบหินครับ เก็บ อึ๊บได้มาแล้วครับตาประทับผู้พองบริกา อันที่ 6 นะครับเรายังไม่ได้ไปไหนจากเมืองเอลไฟเอลนะให้เรามาที่พรทางน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็เดินออกมาข้างนอก เลี้ยวซ้ายนะครับอย่าเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาตกนะ แล้วก็ตาม กิ่งไม้รากไม้ อะไรสักอย่างที่เป็นไม้นี่แหละ <laughs> ตามไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งโดดลงไปข้างล่างตรงประตูนะให้เลี้ยวซ้ายมาก่อน แล้วก็วิ่งขึ้นมา เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มาถึงตรงหลังคาปุ๊บ เดินลงมา มันจะมีตรงนี้อยู่ เดินลงไปเลยครับ ข้างล่างนี้อันตรายหน่อยนะ ใช้เวทฮิวได้ป่าวะ ได้ที่ไหนแล้วเนาะ อย่าตกลงไปนะครับ เปิดกล่องมาปุ๊บ เราจะเจอกับเครื่องรางโล่ใหญ่ตามังกร อันที่ 7 นะครับให้มาที่พรเลียบสะพานใหญ่ หลังจากที่เรา สังเวย มาเลเนียไปแล้วนะครับ พูดแล้วเศร้า <laughs> ให้เดินออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นบันไดไปเสร็จปุ๊บเราจะเจอสะพานยาว ข้างหน้าจะเป็นม้า ให้เราเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ ไม่ใช่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เดินตรงไป ตรงนี้ระวังนะครับ ไหลตกได้นะ ถ้าเดินไม่ดี แล้วก็เดิน เข้ามาข้างในนี้ มันไม่มีอันตรายอะไรนะครับ มันจะมีแต่ พวกซากศพทั้งนั้นเลย ไม่ต้องกังวลนะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น ไอ้พวกนก ที่มันมีหลายๆตัวครับ เนี่ย แล้วก็มีมังกรอยู่ตรงนู้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นรำคาญ จริงๆแล้วตัวนั้นรำคาญไม่ใช่มังกรหรอก แต่เป็นนกต่างหาก <laughs> ตีแรงชิบหาย หวัดดี แล้วก็เก็บของฮะ แล้วก็ตาย <laughs> แล้วก็ได้เครื่องราง ราชาโบราณมานะครับ ส่วนโซ่ผมก็ปล่อยมันไว้นี่แหละ มา อันสุดท้ายแล้วครับ อันที่ 8 อันนี้นะครับ ให้เรามาที่แดนต้องห้ามหลังจากที่เรา ฆ่าบอสหมาเสร็จแล้วนะครับ มันชื่ออะไรแล้วก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ขอโทษที หลังจากที่เมืองเรามันเป็น ขี้เถ้าอะครับ ขี้เถ้าของต้นไม้อะ ให้เรามาที่วาร์ปไปที่ดินแดนต้องห้ามนะครับ ต้องวาร์ปมาตรงนี้เท่านั้นนะ นี่พอวาร์ปมาถึงให้เดินเข้าไปในเมืองนะครับ โอ้ย ผมขอตัด มาถึงตอนที่เรามาถึงกันเลยดีกว่านะ อย่าลืมดึงคันโยกขึ้นเหมือนเดิมด้วยนะครับ เผื่อว่า ฉุกเฉิน ไม่ใช่ฉุกเฉิน เผื่อมันพลาดนะครับ ข้างล่างทุกคนจะเห็น ไอ้ตัวนั้นน่ะ เห็น1ตัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเดินไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีอีก2ตัวโผล่ออกมาครับ เรียกได้ว่า ไม่รู้จะพูดอะไรเลยล่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับ ว่าจะ ทำอะไรกับมัน แต่ผม เลือกที่จะวิ่งแล้วกันนะ เอาโซไป ทิ้งดีกว่า ขี้เกียจยุ่งกับมันแล้วครับ <laughs> จะมาแล้ว นี่ไง สวัสดีฮะ โอ้โห หามึงยังสะบัดโดนกูอีกเหรอ ขนาดเปิดตัวเนี่ย เดี๋ยวผมทำอะไรวะเนี่ย จะกดกินยาไปกดใช้เวทเฉย ทุกคนจะเห็นหน่อยตรงนั้นน่ะ เฮ้อ วิ่งไปให้ไวที่สุดฮะ แล้วก็เก็บมา เก็บเสร็จปุ๊บรีบวาร์ปเลยครับ ก่อนที่มันจะวาร์ปไม่ได้นะ นี่แล้วเราจะได้อันนี้ครับ พระกรุณาพฤกษาทองครับ หมดแล้ว สำหรับ เครื่องรางทั้ง8อันนะครับ แล้วก็ ถ้าใคร achievement ไม่สำเร็จทั้งที่เก็บครบแล้วนะครับ ลองเอาของไปไว้ในคลัง แล้วก็เอากลับมาเข้าตัวเหมือนเดิมดูนะครับ หรือไม่ก็เอาให้เพื่อนก็ได้ แล้วก็ ให้เพื่อนวางให้เราคืนเหมือนเดิม แล้วก็เยอะจัง อันนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วแหละ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์เลยนะ ถ้ากด Subscribe จะดีมากเลย ผมไปก่อน สวัสดีครับ